นานมาแล้วในหมู่บ้านห่างไกล ซึ่งไม่มีใครรู้จัก มีปฏิทินประหลาดหนึ่งแขวนอยู่บนผนังของห้องเล็กๆ ที่เงียบสงบ ปฏิทินนั้นมีลักษณะธรรมดา แต่มันมีพลังพิเศษที่จะเลื่อนไปวันพรุ่งนี้ทุกครั้งที่มีคนเศร้า ปฏิทินนี้เป็นความลับที่คนในหมู่บ้านต้องการเก็บไว้ เพราะพวกเขาเชื่อว่ามันจะช่วยให้ทุกคนลืมเรื่องเศร้า แล้วเริ่มต้นใหม่ วันหนึ่ง เด็กน้อยชื่อมีนได้พบปฏิทินคืนนี้โดยบังเอิญ เขาสังเกตเห็นว่าเมื่อใดที่มีคนเศร้าเสียใจ ปฏิทินจะเลื่อนไปวันพรุ่งนี้อย่างน่าประหลาดใจ มีนเริ่มต้นการสำรวจและค้นพบความลับของปฏิทินนั้น เขารู้สึกทึ่งและตื่นเต้น เขาตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้พ่อแม่ฟัง แต่พวกเขาไม่เชื่อเขา และคิดว่าเป็นเพียงเรื่องราวที่เขาจินตนาการขึ้นมา มีนไม่ยอมแพ้ เขาตัดสินใจไปหาผู้เฒ่าหมู่บ้าน เพื่อขอคำปรึกษา ผู้เฒ่าได้ฟังเรื่องราว แล้วเริ่มคิดหนัก พวกเขารู้ว่าปฏิทินนั้นมีพลังที่สามารถเปลี่ยนวันได้ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าทำไมและอย่างไร ผู้เฒ่าตัดสินใจที่จะศึกษาและวิจัยเรื่องนี้เพิ่มเติม เพื่อค้นหาความจริงและหาทางใช้ประโยชน์จากปฏิทินนั้น ในการช่วยคนในหมู่บ้านให้มีความสุข เวลาเริ่มผ่านไป และผู้เฒ่าหมู่บ้านเริ่มสังเกตเห็นว่ามีคนในหมู่บ้านเศร้ามากขึ้น ปฏิทินก็เลื่อนไปวันพรุ่งนี้อย่างรวดเร็ว ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มสงสัยและรู้สึกประหลาดใจ บางคนเริ่มเชื่อว่าเป็นพลังของปฏิทิน และเริ่มพยายามไม่ให้ตนเองเศร้าเสียใจ เพื่อไม่ให้วันเลื่อนเร็วไป ผู้เฒ่าและชาวบ้านเริ่มต้นการสนทนาเกี่ยวกับปรัชญาและธรรมชาติของเวลา พวกเขาเริ่มตั้งคำถามว่าความเศร้าเสียใจมีผลต่อเวลาอย่างไร และทำไมปฏิทินถึงเลื่อนวัน พวกเขาเริ่มตระหนักว่าความเศร้าเสียใจเป็นสิ่งที่ทำให้เวลาผ่านไปเร็วขึ้น และพวกเขาต้องหาทางให้คนในหมู่บ้านมีความสุข และมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวัง ชาวบ้านเริ่มทำงานร่วมกันเพื่อช่วยเหลือกันและกัน พวกเขาสร้างกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนมีความสุข เช่น งานเทศกาล การร้องเพลง และการเต้นรำ ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกดีขึ้น และความเศร้าเสียใจก็เริ่มหายไป ปฏิทินนั้นเลื่อนวันช้าลง ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกมีความสุข และมีความหวังในการเริ่มต้นใหม่ วันหนึ่งชาวบ้านตื่นขึ้นมาและพบว่าปฏิทินนั้นไม่เลื่อนไปวันพรุ่งนี้อีกต่อไป ผู้เฒ่าหมู่บ้านได้กล่าวว่า ปฏิทินนั้นอยากให้คนในหมู่บ้านลืมเรื่องเศร้าเสียใจ และมีชีวิตที่มีความสุข ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกตื่นตันใจ และรู้ว่าการมีความสุขเป็นสิ่งสำคัญที่สุด พวกเขาตัดสินใจที่จะดูแลกันและกัน และสร้างชีวิตที่มีความหวังและความสุขตลอดไป ถ้าวันนี้คุณได้อะไรดีๆ กลับไป อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์ ส่งต่อเรื่องดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณที่สละเวลากดสักคลิก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ